สับครับ โอ้
เอา ครับ อีนังบ่
เขาสิมาขูดเกล็ดครับ ครับ ค่อนข้างสิคล่องครับ ครับ อันนี้สิแล่เนื้อครับ
เป็นบ่
แม่ค้าถามว่าช้าๆ ครับ สับก่อนครับ บังครับ
แล่เนื้อครับ
ครับ อันนี้แล่เนื้อครับ สิไปเฮ็ดปลาแดดเดียวครับ นิดหนึ่งครับ
เอาแบบแพง
สับครับ สับครับ
แบบแพงแบบบาง
ครับ สับ แต่ละอย่างแต่ละเมนูสิบ่คือกันครับ หลังจากขูดเกล็ดเอาขี้ออกแล้วครับ ครับ อ่ะ สิบังเลยครับบัดนี้ เพราะว่าเฮาสิไปนึ่งครับ
เออ แล้ว ครับ พอเลยนี่
ครับ อันนี้สิไปย่างเผาเกลือครับ ต้องเอาขี้ออกก่อนครับ ครับ ขอกเอาไส้ออกครับ อันนี้แพ้เป็นนึ่งครับ เป็นนึ่งครับ ครับ
เรียบร้อยครับ
ได้สองแบบครับ
แบบหนึ่ง
อันนี้ก็สิมาบังอีกรอบนึงครับ
มันจะได้เข้าเกลือ
สิเอาไปต้มยำครับ ตัดหัวครับ ฟืบเข้าไป ครับ ผ่าครับ ฟืบครับ ครับ ตัดครับ ส่วนท้องครับ ตัดครับ ตัดครับ โอ้โหครับ ต้มยำครับ ปลานิลครับ
ดูก่อนได้ค่ะ
สับ โอ้ ครับ เอาขี้ออกครับ ฟืบครับ
ตัวไหนคะ เลือกเลยจ้า นั่นไข่ปลาจ้ะ ไข่ปลาตะเพียนจ้ะ
พ่อค้าคล่องครับ ฟืบครับ
อันนั้นสวายจ้ะ ปลาบึกอยู่ข้างล่างนะ
ครับ โอ้ โอ้ ครับ สับครับ สับครับ
ตัวไหนคะ
เรียบร้อยครับ
75 บาท
โอ้โห ของมากครับ ปลานิลต้มหรือว่าต้มยำปลานิลครับ ครับ เรียบร้อยครับ
นี่ 140
ครับ ใส่ถุงครับ